ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงแอปแอปหนึ่งคือแอป Pinterest อย่างเช่นอันเนี้ยบอร์ดเนี้ยก็สามารถดูไอเดียสำหรับเรื่องเรียนได้ หรือมีมากกว่านั้นว่าเอาเป็น palette สี สมมติเราอยากใช้สีไหนดี เอาสีนี้แล้วกันสีม่วงอันนี้ เราก็จำรหัส A690A9 แล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ในนี้ได้ แล้วก็เพิ่ม custom ตรงนี้ใน Goodnotes ก็เป็น A690A9 แล้วเราก็จะได้สีเดียวกันกับที่เขาบอกในนั้นเลย เนี่ยแล้วเราก็จะใช้มันจดโน้ตได้ แล้วก็เลือกหัวได้เหมือนธรรมดาใน Goodnotes เลย ก็คือจะมี palette สีเพิ่มสำหรับการจดโน้ตต่างๆ ที่เมื่อกี้เราใช้สีนี้ ก็คือกด save ได้ ก็คือแล้วก็จด save ไป หรือถ้าเรายังไม่เคยมีบอร์ด เราก็กดเพิ่มบอร์ด แล้วก็ color palette หรืออะไร แล้วก็กด create ก็จะได้บอร์ดมา ซึ่งเรามีไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้สร้างบอร์ดใหม่ แล้วมันก็จะมี pin มีบอร์ดต่างๆ ว่าเราแยกจำพวกของอะไรที่เราสร้างขึ้นมา เป็นขนมเอย เมนูการทำอาหาร ทำขนม มีสูตรคุกกี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็แบบหาไอเดียเพิ่มว่าเรา เอ้ย อันนี้น่ารักนะ น่ากินเป็นขนมปัง เราก็หาไอเดียเพิ่มจากอย่างนี้ได้ หรือทำคุกกี้ อันนี้ก็เป็นคุกกี้รูปเต่าก็ได้ แล้วก็กด save แล้วก็ save ในโฟลเดอร์คุกกี้ของเราได้เลย แล้วก็มันก็มีเรื่อง Enneagram เรื่องบุคลิกภาพต่างๆ ที่ว่าคนคนหนึ่งมันจะมีทั้งหมด 9 มีคน 9 ประเภทในแบบว่าแบบประเภทที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต่างกันยังไง มันต้องทำข้อแบบทดสอบ personality test ก่อนมันถึงจะรู้ได้ แล้วมันก็จะมีบางจำพวกที่เป็น MBTI personality test เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นตัวสีอักษรใช่ไหมว่าเป็น extrovert introvert อะไรเอ่ย อะไรพวกนั้นเอ่ย ถ้าอย่างเช่นอันนี้ INFP อ่ะ ก็อันนี้เขาก็มีตัวอย่างว่ามีใครเป็น INFP บ้าง ถ้าเป็นขนม ถ้าสมมติคนที่เป็น INFP เป็นขนมหรือเครื่องดื่ม ขนมก็จะเป็น Apple Pie แต่ถ้าเป็นน้ำ เป็นเครื่องดื่มก็เป็น Green Tea แล้วมันก็จะมีบอกว่าคนแต่ละประเภทประเภทต่างกันยังไง คือเรา search พวกเนี้ยเพิ่มได้เลย จากว่าแบบ MBTI เงี้ย เรา search แล้วคือมันมีแบบเต็มไปหมดเลยอะว่าแบบต่างคนต่างจำพวกต่างกันยังไง คือเราว่ายอดวิวของเราอะมันมาเยอะ เพราะว่าเราอะมันมีช่วงหนึ่งเรา save พวก MBTI เยอะมาก เป็น pin พวกเนี้ย save เยอะมาก แล้วคือมันเคยยอดวิวสูงสุดอะไอตรงเนี้ย จากที่มันเขียน 12K อะมันเคยสูงสุดตอนปี 2018 ตอนช่วงเดือนแบบธันวา ประมาณ 60K คือ 60,000 วิวต่อเดือนของเรา แต่ตอนนี้มันตกมาลงเยอะแล้ว เพราะมันเราไม่ค่อยได้เข้าด้วย แต่มันก็แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละ ถ้าเข้าบ่อยมันก็จะมีคนเข้ามาดูบอร์ดเราบ่อยขึ้น แล้วก็เรื่องที่เรา save ด้วยว่าแบบคนชอบดูจำพวกนี้ไหม เช่น palette พวกนี้เอาไว้ใช้ใน Goodnotes ถ้าเราจะจดโน้ตตอนเรียน มันเหมือนแบบเป็นบอร์ดหาไอเดียเอยมีแบบให้กำลังใจเป็นแบบทำขนมเห็นไหม อยู่ดีๆ สักพักก็จะเจอแบบบอร์ดที่มีขนมเต็มไปหมดเลย Banana bar gluten free อะไรเงี้ย บางทีเราจะมีบอร์ด gluten free แยกไว้ด้วย gluten free vegan แยกไว้ save ไว้ แล้วอันนี้ก็เป็นอะไรนะ morning studier เอาไว้สำหรับเรื่องเรียน study tip for college อะไรเงี้ย แยกทิปแยกบอร์ดเราไป ก็ดูเรื่องต่างๆได้ มีแบบทั่วๆไป คือจริงๆมันมาเพิ่มเรื่อยๆแหละ แต่ก่อนบอร์ดเราเป็นรูปอาหารเยอะกว่านี้ เพราะเราไม่ได้ค่อย หลังๆเรา save แต่สี palette มันเลยมาเยอะมาก study tip ด้วยอีค่ะ แล้วก็กด save pin อย่างที่เราอยากดูได้ อันนี้ก็เหมือนกัน egg substitute คือมันจะหาไอเดียมาให้เราเรื่อยๆเลย ถ้าเราไม่ได้ search เพิ่มอะแล้วบางทีมันก็แบบ browsing อะ คือเราเข้าไปดูแล้วเราก็ไปเรื่อยๆ ไปต่อเรื่อยๆ มันเหมือนแบบหาไอเดียให้แบบมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่ม ได้เรื่อยๆเลย เห็นไหมมีอาหารเม็กซิกันด้วย มันคีโตไหมนะ ไม่คีโตอะเราก็ save ไว้ใน food ก่อนละกัน คือแยกจำพวก อันนี้สำหรับกิน กินเป็นเมนูวีแกนอะวีแกน ใช้แทนไข่ไก่ ก็ใช้กล้วยใช้อะไรได้ ถ้าทำในอาหาร มันต้องดูด้วยว่าทำเมนูไหน เพราะว่าแต่ละเมนูก็ใช้ของเป็น egg substitute ไม่เหมือนกัน ก็อะไรประมาณนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยมี cookie dough ด้วย ทำคุกกี้ได้ vegan gluten free แล้วก็หาพิมพ์ vegan gluten free ซึ่งมันไม่มี มันต้อง เราน่าจะเขียนว่า gluten free vegan มากกว่า ใช่ เนี่ยก็ดูว่าเมนูพวกเนี้ยก็ทำได้ คือมันมีอาหารหลายจำพวกเลยว่า gluten free พวกไม่มีแป้งสาลี vegan ก็คือเมนูเจที่ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีไข่ไก่อะไรด้วยนม คีโตก็คือเป็นอาหารที่มีไขมันสูงกว่า หมายถึงว่ามันแบบ high fat แต่ว่า low carb ก็คือต้องกินคาร์โบไฮเดรตน้อยๆ มันอาจจะมี IF ด้วย intermittent fasting ที่มันแบบ Intermittent fasting ที่แบบการกินอาหารอีกแบบหนึ่ง ต้องกินยังไง เพราะว่าการกินหลาย ๆ อย่างมันก็ไม่ตรงกันของแต่ละคน ว่าแบบไม่กินช่วงนี้ กินช่วงนี้ เวลาที่กินได้กับเวลาที่กินไม่ได้ จะได้ลดน้ำหนักอะไรประมาณนั้น มันก็หาไอเดียเพิ่มพวกเนี้ย ก็กด save ได้ ก็เป็น pin ที่เรา save เมื่อกี้เลย Activity มันก็จะโชว์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นใน Account เราบ้าง ที่เรา save ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสไลด์ PowerPoint ต่างๆ ใน Pinterest ว่าเขามีไอเดียอะไรให้เราบ้าง แล้วก็มีหลายแบบมากเลย อันนี้ก็น่ารัก แล้วก็มีแบบเป็น template เอ่ยก็เป็นดีไซน์ว่าเราอยากได้สไลด์แบบไหนเอ่ยก็ save ได้ เราจะเอาไว้ save ใน pin study หรือ study ก็ได้เนี่ยแล้วก็ save ไฟล์ต่างๆ ได้เลย save pin หาไอเดียเพิ่ม Creative เองเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เห็นไหมมันเป็น business ว่ามันจะเป็นแบบไหน save pin ต่างๆ ได้ ก็นั่นแหละ